วันนี้ครับเรื่องราวของ Key to Success ครับน่าสนใจมากทีเดียวครับเพราะว่าการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีนครับย่อมต้องมีการบริหารจัดการที่เกิดขึ้นเพราะว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นการจัดการเป็นเรื่องที่สำคัญครับเราสามารถจัดการทรัพยากรของเราได้อย่างมีคุณค่าและสามารถบริหารงานของเราได้อย่างถูกต้องแน่นอนที่สุดว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จครับเรามาดูกันครับว่าศาสตร์ของการบริหารงานเครือข่ายจะเป็นอย่างไรบ้างกับท่านผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดครับอาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมจะมาแนะนำท่านครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเพื่อที่จะบริหารงานและทำธุรกิจกิฟฟรีนให้ประสบความสำเร็จไปติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าคึกคักกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวเดือนนี้เป็นเดือนอะไรครับ ธันวาคมแล้วนะครับ เป็นเดือนที่ถือได้ว่าส่งท้ายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่เรามีความสุขมากที่สุดนะครับ และผมดูสีหน้าแววตาของทุกๆท่านแล้วเนี่ยก็ทำหน้าเหมาะกับเดือนธันวาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นยังไงครับ หน้าที่เหมาะกับเดือนธันวา มีความสุขไหมครับ มีความสุข แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็คือ การที่เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารเครือข่ายให้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย เขาว่ากันว่าฤดูกาลของขายตรงเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ 12 เดือน ธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เป็นช่วงขาขึ้น พวกเราขาขึ้นไหมครับธันวา ขึ้นไปอยู่ที่ไหนครับ เขาบอกว่าธันวาคมเป็นช่วงขาขึ้น เราก็มาวิเคราะห์ก่อนว่าทำไมธันวาคมเป็นช่วงขาขึ้น เขาบอก 1 อากาศในเดือนธันวาคม โดยเฉลี่ย 12 เดือน เดือนธันวาจะเป็นเดือนที่อากาศที่คนไทยชอบมากที่สุด เพราะเป็นเดือนที่เป็นไงครับ หนาวนะ แล้วตอนนี้เราเริ่มซ้อมใส่เสื้อกันหนาวไว้หรือยังครับ ซ้อมบ้างแล้วมันก็ไม่ค่อยหนาวสักที ยกเว้นว่าเราจะขึ้นไปทางแถบเชียงใหม่นะ เชียงใหม่ก็อากาศเย็น แล้วเขาบอกคนเราพออากาศเย็นปั๊บอารมณ์ดี พออารมณ์ดีปั๊บซื้อของง่ายไหมครับ ง่าย หงุดหงิดก็น้อยครับ ซื้อของก็ง่าย แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดี เพราะฉะนั้นเราคุยกับลูกค้า ลูกค้าก็จะอารมณ์ดี คุยกับทีมงาน ทีมงานก็จะอารมณ์ดี ดังนั้นก็เลยอยากจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกับทุกท่านว่า ถ้าเราจะบริหารเครือข่ายเนี่ย เราคงต้องมาทำ เครือข่ายในฝัน ให้พวกเราได้ทราบกันก่อนว่า แท้จริงแล้วเครือข่ายในฝันเนี่ยเป็นอย่างไร ในโลกยุคการแข่งขันเนี่ยเราค้นพบว่าไม่ใช่ทุกบริษัทจะสามารถเก็บคนทุกคนไว้ในองค์กรได้หมดนะครับ หมายความว่าการที่เราจะอยู่ในบริษัทขายตรงบริษัทไหนก็ตามเนี่ยไม่ใช่ทุกบริษัทจะสามารถเก็บทุกๆคนเอาไว้ได้หมด แต่สำหรับ Giffarine เนี่ยสิ่งที่แตกต่างก็คือเราสามารถเก็บคนอะไรไว้ได้บ้างในเครือข่ายของเรา คนที่ซื้อสินค้าเราแต่ไม่ยอมสมัครสักทีเก็บได้ไหมครับคนกลุ่มนี้ มีเยอะไหมครับเยอะเดือนแรกก็ซื้อไม่ยอมสมัครบอกเดี๋ยวก่อนเดือนที่2ก็ซื้อไม่ยอมสมัครนี่ตั้งแต่ต้นปียังตอนนี้ก็ยังซื้ออยู่และไม่ยอมสมัครมีไหมครับ แปลว่าเราเก็บคนที่ชอบสินค้าได้แต่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจร่วมทำธุรกิจคนกลุ่มที่1เราเก็บไว้ได้แล้ว กลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มของคนที่สมัครด้วยและซื้อด้วยแต่ยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจแต่สมัครในชื่อของเขาและก็ซื้อในชื่อของเขาแต่ยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจมีไหมครับ สมัครแล้วก็ซื้ออันดับแรกไม่สมัครแต่ซื้อ กลุ่มที่3ครับเป็นกลุ่มของคนที่สมัครด้วย ซื้อของด้วยแล้วก็อยากทำธุรกิจด้วยมีไหมครับ กลุ่มที่3สมัครซื้อและทำธุรกิจ เห็นไหมว่า3กลุ่มกลุ่มแรกซื้อแต่ไม่สมัครกลุ่มที่2สมัครด้วยซื้อด้วยกลุ่มที่3สมัครด้วยซื้อด้วยแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกลุ่มที่3นี้ถ้ามีเยอะๆดีไหมครับ ดีกลุ่มที่4ครับ ไม่สมัครด้วย ไม่ซื้อด้วยแล้วก็ไม่ทำธุรกิจด้วยมีไหมครับ มีท่านเจอกลุ่มไหนเยอะ เอาหลายคนทำไมบอกตอบกลุ่ม4นะครับ แล้วบอกว่าเราเนี่ยโชคดีเราเจอคนที่ชอบของคือชอบสินค้าของเราแต่อาจจะยังไม่พร้อมจะทำธุรกิจเจอคนที่อยากสมัครและซื้อของใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็เจอทั้งคนที่สมัครด้วยซื้อของด้วยและทำธุรกิจด้วย Giffarine จึงเป็นบริษัทที่สามารถรองรับความต้องการของคนได้จำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เราสามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้แบบง่ายๆแต่การที่เราจะบริหารเครือข่ายในโลกยุคการแข่งขันเนี่ยเราจะค้นพบว่าในที่สุดโลกยุคนี้เนี่ย รายได้หรือยอดธุรกิจก้อนใหญ่มาจากสมาชิกที่สนใจที่จะบริโภคสินค้าท่านว่าคนกลุ่มนี้ในเครือข่ายของท่านมีเยอะไหมครับ เยอะท่านว่าผู้บริโภคควรมีตำแหน่งอะไรครับผู้บริโภค Bronze Star แล้วจริงหรือเปล่าที่ผู้บริโภคมีตำแหน่งแค่ Bronze Star ท่านเคยเห็น Mercury เป็นผู้บริโภคไหม เคยไหมครับมีหน้าตาเป็นยังไงครับ คือเป็น Mercury บริโภค เคยเห็นจูปิเตอร์บริโภคไหมครับ เคยเห็นวีนัสบริโภคไหมครับเคยนะเราไม่ไปต่อแล้วเดี๋ยวจะลามปามไปใหญ่นะครับ คือหลายคนบอกอาจารย์ผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องเป็น Bronze Star บอกไม่ใช่อ่ะบางทีผู้บริโภคเป็น Gold Star ก็มีผู้บริโภคเป็น Silver ก็มีผู้บริโภคเป็น Mercury ก็มีสาเหตุก็คือบางที แต่ละท่านเนี่ยจะมีจังหวะของความขยันไม่เท่ากันถูกไหมครับในช่วงที่เรี่ยวแรงดีกำลังวังชาดีแกก็ทำธุรกิจจนมาเป็นจูปิเตอร์สักพักแรงหายไปไหนไม่รู้นะก็อาจจะกลับมาอยู่ในจุดของการเป็นผู้บริโภคแต่นี่แหละครับเขาจะบอกว่ามีไม่ได้เยอะหรอกที่คนที่มีตำแหน่งแล้วเนี่ยจะหยุดอยู่แค่การบริโภคสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยพอเลย Gold Star ขึ้นไปทุกคนก็จะไปมองที่เป้าหมายของการทำธุรกิจทั้งนั้นแต่กำลังจะให้พวกเราดูอย่างนี้นะครับว่าในที่สุดธรรมชาติของเราเนี่ยจะมีเครือข่ายอยู่2เครือข่ายที่เป็นข้อสังเกตก็คือเครือข่ายของนักธุรกิจและก็เครือข่ายของผู้บริโภคแต่ในโลกยุคการแข่งขันจะมีอีกหนึ่งเครือข่ายเกิดขึ้นเป็นหนึ่งเครือข่ายที่ ไม่ได้บุกหนักนะ ไม่ได้บุกหนักไม่ได้ขยันมากแต่ก็ไม่ได้ทิ้งไปซะทีเดียว ไม่ได้บุกหนักไม่ได้ขยันมากแต่ก็ไม่ได้ทิ้งไปซะทีเดียวนั่นคือเครือข่ายที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ยครับคือคนที่ทำอะไรครับ งานอดิเรกถามว่ามาประชุมไหมมาชวนคนไหมถ้ามีโอกาสก็ชวน เกาะแต้มไหมถ้ามีโอกาสก็เกาะ เข้าใจคำว่าถ้ามีโอกาสก็เกาะไหมครับเขาไม่ได้ปฏิเสธการเกาะแต้มเขาบอกถ้ามีโอกาสให้เกาะก็เกาะ แต่ถ้าเกิดเกาะไม่ไหวก็ไม่เกาะถูกต้องครับ แปลว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราต้องมองให้ลึกๆว่าจริงๆแล้วอยากทำธุรกิจแต่สงสัยว่าจะติดข้อจำกัดบางประการใช่ไม่ใช่ กลุ่มที่ถ้าเกาะได้เกาะ ชวนได้ชวน มียอดถ้ามีโอกาสทำยอดเยอะๆทำแต่ยังถือว่าทำเป็นงานอดิเรกเนี่ยเราก็เลยเข้าใจว่าคนกลุ่มนี้น่าสนใจคนกลุ่มนี้น่าสนใจว่าเราจะมีวิธีการถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเขาเรียกว่าบริหารแรงบันดาลใจ ของคนกลุ่มนี้อย่างไรไม่ให้ตก แรงบันดาลใจเนี่ยต้องบริหารฮะเพราะแรงบันดาลใจของคนเนี่ยมันจะขึ้นวูบวูบวับวาบ จะทำยังไงที่เราจะต้องช้อนแรงบันดาลใจที่มันดิ่งลงปั๊บเนี่ยช้อนขึ้นดิ่งลงปั๊บเนี่ยช้อนขึ้นให้ได้ตลอดเวลาคนกลุ่มนี้เนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมเราเล่าให้ฟังก่อนว่าคนที่อยู่ในเครือข่ายวงระหว่างวงกลมของนักธุรกิจกับวงกลมของผู้บริโภคเนี่ย จะเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ใครที่มีพฤติกรรมแบบไหนมักจะเฮโลเป็นพฤติกรรมแบบนั้นเช่นถ้าคนกลุ่มที่ทำเป็นงานอดิเรกเผอิญไปอยู่ใกล้คนขยันไปอยู่ใกล้คนที่เพิ่งกลับมาจากปักกิ่ง ไปอยู่ใกล้คนที่เพิ่งรับโบนัส 60,000 ไปอยู่ใกล้คนที่เพิ่งสร้าง Gold Star ได้โอ้โหเราอยู่ใกล้คนคนนี้นี่ถามจริงๆฮะเราคึกตามไหม คึกตาม เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่อยู่กับคนกลุ่มนี้มีผล แต่ถ้าเกิดไปอยู่ใกล้คนที่กำลังห่อเหี่ยว ไปอยู่ใกล้คนที่กำลังท้อแท้ ไปอยู่ใกล้คนที่กำลังสิ้นหวัง คนกลุ่มนี้ก็จะเหี่ยวตาม ท้อตาม แล้วก็สิ้นหวังตาม เพราะฉะนั้นถ้าท่านมี downline ที่เป็นคนที่ ก้ำกึ่ง ระหว่างจะเป็นผู้บริโภคกับก้ำกึ่งที่จะเป็นนักธุรกิจ ท่านเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้คนกลุ่มนี้ครับ แล้วพาให้คนกลุ่มนี้เนี่ยไปพบเจอแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า successor success แปลว่าสำเร็จ successor ก็คือเราต้องพาเขาเนี่ยพยายามไปเจอกับคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าเราอยู่ใกล้เราอยากจะสำเร็จเหมือนเขา เขาบอกไม่น่าเชื่อนะครับ เราเนี่ยจะซึมซับเอาเขาเรียกรัศมีของความสำเร็จของคนบางคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเข้ามาเป็นของเราได้ เขาบอกถ้าเราชื่นชมใครสักคนหนึ่งแค่เราได้จับมือเขาเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกว่ามันเหมือนถูกชาร์จแบตเคยไหมครับ เหมือนคนที่บ้าคลั่งศิลปินดารา ชอบเขามาก ได้ไปจับมือปั๊บเนี่ยท่านคิดว่าเขาล้างมือไหม ล้างไหมครับ ไม่ล้างเขาจะทำไมครับ กลับบ้านเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับ อาจจะหายใจไม่ออกก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเล่าว่าบางทีสิ่งแวดล้อมเริ่มมีอิทธิพลสำหรับโลกยุคการแข่งขันสำหรับโลกยุคการแข่งขัน สิ่งแวดล้อมจำเป็น ทีนี้สิ่งแวดล้อมเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า ถ้าพาเขาไปเจอคนที่สำเร็จหลาย ๆ คน เขาจะคิดว่าเขาก็สำเร็จได้ แต่ถ้าพาเขาไปเจอคนที่ไม่สำเร็จหลาย ๆ คน เขาก็จะคิดว่าตัวเขาคงไม่สำเร็จเอาแล้วนะ เรารู้แล้วนะครับว่าสิ่งแวดล้อมเริ่มมีบทบาทในการบริหารเครือข่าย ดังนั้นพวกเราจึงเข้าใจคำคำหนึ่งเขาเรียกว่าบรรยากาศทางธุรกิจ เอาละครับคำคำนี้เนี่ยจะเป็นคำที่เดี๋ยวช่วงเสวนาเราก็จะคุยกันด้วย แต่การสร้างบรรยากาศไม่ใช่การ coaching นะครับ ไม่ใช่การสอน ไม่ใช่การ train แต่เป็นการสร้างบรรยากาศทางธุรกิจ ให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นนักธุรกิจ นี่คือการสร้างบรรยากาศทางธุรกิจ เช่นอะไรบ้างแหมก็ไม่ได้อยากจะพูด สมมุติว่าถ้าเรา อยากจะให้ของขวัญเขา สมมุติเราซื้อไดอารี่ของ Giffarine การซื้อไดอารี่ของ Giffarine ไดอารี่ของ Giffarine นี่เขาเพิ่งจำหน่ายเล่มสีขาวๆนะครับที่เขาจะมีให้ลงว่าวันไหนเราจะนัดกับใคร สมมุติว่าเราซื้อให้ downline ของเรา นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการสร้างบรรยากาศทางธุรกิจนะบอกน้องไดอารี่เนี่ยเป็นปฏิทินก็ได้นะ และเอาไว้ให้น้องดูด้วยเผื่อเวลาน้องจะนัดใคร และในไดอารี่มันไม่ได้มีแค่วันอย่างเดียว มันยังมีวิธีการให้เราไปเขียนเป้าหมาย วิธีการให้เราไปดูยอดต่างๆ ด้วย การให้สื่อต่างๆ ก็จะถือว่าเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศทางธุรกิจด้วย การทำสื่อต่างๆ มอบให้กับเขา ก็เป็นการเสริมสร้างสื่อธุรกิจบรรยากาศทางธุรกิจด้วย ทีนี้เรามาดูตัวตรวจเช็ค เขาบอกเวลาเราเข้าไปตรวจสุขภาพร่างกายเนี่ยเราก็ต้องคอย check up ว่าไขมันเป็นยังไงคอเลสเตอรอลเป็นยังไงไตรกลีเซอไรด์เป็นยังไงใช่ไหมครับแต่วิธีการเช็คเครือข่ายก็คือเราดูอารมณ์ครับยุคนี้เราดูว่าเครือข่ายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราดูก่อนว่าเรามีคนกลุ่มที่1อารมณ์พอใจสินค้าและอารมณ์อยากจะใช้ไปนานๆเราดูอารมณ์ก่อนนะครับอารมณ์ของคนที่มีความพึงพอใจในตัวสินค้าอารมณ์ของคนที่อยากจะซื้อใช้ไปนานๆเราเรียกว่าข้อสังเกตที่1ท่านมีแฟนพันธุ์แท้อยู่ในเครือข่ายมากน้อยแค่ไหน ท่านมีแฟนพันธุ์แท้ของกิฟฟารีนน่ะอยู่ในเครือข่ายมากน้อยแค่ไหนเช่นอะไรคือแฟนพันธุ์แท้กินอะบาโลนเป็นประจำเลยขาดไม่ได้กินน้ำทับทิมเป็นประจำเลยขาดไม่ได้กินกลูต้าเป็นประจำเลยขาดไม่ได้ใช้ยาสีฟันกิฟฟารีนตลอดเลยขาดไม่ได้ใช้เจลอาบน้ำใช้ยาสระผมตลอดติดใจผงซักฟอกตลอดอันนี้เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ ยังไม่ต้องมีนักธุรกิจนะครับแต่เราจำเป็นต้องมีแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้จะก่อให้เกิดยอดที่เรียกว่ายอดอัตโนมัติครับ ยอดอัตโนมัติหมายความว่าถึงเวลาสิ้นเดือนท่านจะเบาใจได้ว่ากลุ่มแฟนพันธุ์แท้จะมียอดการสั่งซื้อสินค้าที่เขาชอบอยู่ในเครือข่ายขั้นต่ำแล้วแต่บางองค์กรก็ 10,000 10,000 นี่หมายความว่าแฟนพันธุ์แท้หลายๆคนนะครับหรือบางองค์กรก็ 20,000 สรุปแล้วท่านมีแฟนพันธุ์แท้ท่านจะเกิดยอดธุรกิจที่เรียกว่ายอดอัตโนมัติ ที่เรียกว่ายอดอัตโนมัติวันนี้เราเคยสังเกตไหมว่าเรามียอดอัตโนมัติมากน้อยแค่ไหน ประมาณเท่าไหร่ครับยอดอัตโนมัติ400 800 800 400อัตโนมัติเลยค่ะอาจารย์เขากลัวตายค่ะเขาก็400นี่คนนี้ก็800อันนี้ไม่เรียกว่ายอดอัตโนมัติอันนี้เรียกว่ายอดรักษาประกันนะครับอันนี้เรียกว่ายอดรักษาประกันแต่ยอดอัตโนมัติเนี่ยหมายถึงว่าอาจารย์เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่พูดเรื่องสินค้าเลย ไม่พูดเรื่องสินค้าเลยมีแน่ๆ 15,000 ถามว่าไม่พูดเลยแล้วมาจากไหน 15,000 อ๋อมีคนที่เคยใช้แล้วเขาชอบ 4-5 บ้านเขาสั่งมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น 15,000 มาแล้วเหนาะเหนาะ เหนาะเหนาะนี่เป็นไม่เกี่ยวกับชื่อบุคคลใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาแล้วเหนาะเหนาะคือเดี๋ยวหลายคนบอกว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวแต่กำลังจะเล่าว่านี่คือยอดอัตโนมัติทุกเดือนเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่า เรามียอดอัตโนมัติประมาณเท่าไหร่ท่านคิดว่าถ้าเป็นไปได้ยอดอัตโนมัติของนักธุรกิจที่ดีควรจะมาเดือนหนึ่งประมาณกี่ PV ครับยอดอัตโนมัติ ผมว่านะถ้าดูแลดีๆเนี่ยมันน่าจะมาได้ประมาณ 20,000 ครับ ยอดอัตโนมัตินะยอดอัตโนมัติ 20,000 PV เวลาตั้งเป้านะครับผมบอกทุกท่านก่อนว่าเราอย่าเพิ่งตั้งเป้าต่ำแต่เราต้องตั้งเป้าแบบชนิดที่เรียกว่าเราน่าจะทำได้เวลาเรามีเป้าหมาย ให้คิดถึงลอตเตอรี่ หาว่าเกี่ยวอะไรท่านกะจะถูกรางวัลที่1หรือกะว่าจะถูกรางวัลเลขท้ายตอนซื้อ ฮะ จริงหรือเปล่าใช่ไหมกะจะถูกรางวัลที่1มีใครไหมครับที่ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็มองมันโอ้น่าจะถูกเลขท้าย2ตัวก็พอ แปลว่าตอนซื้อเนี่ยเวลาเราคิดถ้าเราเลือกได้เราก็อยากถูกรางวัลที่1ถ้าเลือกได้ก็อยากถูกรางวัลที่1เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเป้าได้ระหว่างเป้า 9,000 เป้า 10,000 เป้า 15,000 ถ้าเมื่อกี้บอกว่า 20,000 เราก็ควรจะไปที่เท่าไหร่ครับ 20,000 นักธุรกิจเวลาตั้งเป้าหมายต้องตั้งแม็กซิมัมเสมอเช่นถ้าอยากขึ้นตำแหน่งต้องตั้ง diamond ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะต้องมองไปที่ diamond ครับ ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องมองไปที่รางวัลที่1นี่คือตัวอย่างของการตั้งเป้าหมายครับส่วนจะได้หรือไม่ได้มันเป็นวิธีการของเราส่วนจะได้หรือไม่ได้มันเป็นวิธีการของเราแต่กำลังจะบอกว่าถ้าแฟนพันธุ์แท้ดียอด 20,000 มาแน่นอนมาจากไหนบ้านละ 2,000 10 บ้านก็เป็นเท่าไหร่แล้วครับ 20,000 2,000 10 บ้านเท่ากับ 20,000 เห็นไหมเราค้นพบแล้วว่าผู้บริโภคมีอิทธิพลต่อยอดธุรกิจแน่นอน
แน่นอนครับ การบริหารธุรกิจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ยิ่งมีการจัดการที่ดีธุรกิจยิ่งประสบความสำเร็จครับ ศาสตร์ของการบริหารงานเครือข่าย ก็ย่อมมีสูตรของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับรายการ Key to Success ครับ